สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวภูไททางช่องสาวภูไทหัวเจอติดดินอีกคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวภูไทพามาเบิ่งหมาน้อยพี่น้อง เพื่อจะได้หมาน้อยอยู่บ่ไปเลี้ยงน่ะ หมาน้อยสาวภูไทหลายกะเฒ่าเบิ่งแน่ แม่นี้ได้เจ็ดโตเด้อจ้า เบิ่งนี่ <laughs> มันนอนดับเดียว เบิ่งเอาดิ มันมัดเต็มนึงบ่ ว้าย มัดหลายแท้ <laughs> มันละมีกระโดดเฮาบ่ เออ มันเฮานำแม่มันเนาะ เออ ต้องเอายามาเซอให้มัน โอ้ย อันใต้แซวๆ อันนั้นน่ะ มันมดหรือมันมัดหรือเปล่าหรือ <laughs> มดอยู่ โอ้ย หมาน้อย ตัวสีขาวเห็นไหมคะ เบิ่งตัวนี้นอน เอ้า เอี่ยวปานเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ยามคืนละปานเพลอ ฮ้องเอี้ยวเอี้ยวเอี้ยวอยู่ คือตูนเด้ <laughs> เอ้า ตัวนี้มันนอนทับหมู่แล้วตัวสีขาวนะ บ่ถือไปนอนทับหมู่เฉยเลย เบิ่งตัวนี้ โอ้ย พ่อมันเดี๋ยวจะหลงแล้วนี่ เอาหาว โอ้ย มัดแม่มันตั้งหลายเนาะ มันเลยหลายมา ที่เหลือว่าตะเลิกคือพ่อมัน ตัวนี้บ่ โอ้ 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 ตบไวๆ เบิ่งอัน จักมื้อแล้ววะ มีทันฮอดอาทิตย์เนาะ ตบไวแต่ สวัสดีครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตรงไหน โอ้ย จ๊อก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  ตัวนี้น่ะนอนเธอคือหมูแต่ อันสุปะกะแม่นตายแล้วบ่นี่เหรอ ตีงเป็นอยู่บ่โตนะ ตีงอยู่ <laughs> สุปะมันดูดขี้ดินนะ แม่นั้นไม่ทันได้ไปเบิ่งว่าได้ตัวผู้จักโต ตัวแม่จักโต นั่น อยู่หั่นอีแม่หนึ่งจ้ะ อยู่หั่นกะหกโต แม่นั้นกะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเอาไปเลี้ยงซอยสาวผู้ไทเนี่ยเด้อ เพื่อจะได้หมาน้อย ผ่านน่ะเด้แม่มันนะ หนูก็ แม่มันผ่านนะนี่นะ ได้กินหลายเทื่ออยู่หนูก็ได้ แม่มันผ่านงู งูมาเคยนี่ โอ้ย คบมันงูหัวโปะแล้ว เฮ้ย นอนเป็นตาแพง จะสร้างได้มาเท่านี้นะ เอา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้หมาน้อยอย่าลืมเด้อ ติดต่อสาวผู้ไทได้เด้อ หมาน้อยนะ ลายกระเท้าจ้ะ